จริงเหรอ
อืมไหนดูนี่ดิ
มันเป็นว่าเอาตั้งอันนู้นไป
ปลาอีขาว น้ำแรงแต่ไม่มีปลา น้ำเต็มสาเลย จะมาตักปลานี้ใช่ไหมเอาเลย
ลงมาไหมล่ะ
มีไหมพี่ดอก
มี
ฮะ
มีอยู่ เฮ้ย
ไม่ลง
กูได้ไหลด้วยนี่
อืมไปได้เยอะเลยว่ะ
ฮะ
ได้เยอะ
มา
เอาตังค์มา
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องมึงรออยู่นี่เอาถังมา
ทางนี้ก็พอ
มันเตี้ยมันเตี้ยมันเตี้ยอะไรอีสานไม่เหรอลงทางไหนพี่ดอก
จะฝุ่น
โอ้โหอยากว่ายไปเลยอะ
ยังเย็นอ่ะ ยังเย็นอ่ะ
มันมันอยู่ในซ้ายเนี่ย
กลัวหัวเปียก
เอาพี่กลางให้น้องน้องพี่กลางให้
เอาปลาซิวใส่นี่พี่เราแยกแยก
เนี่ยนะลองได้ปะช่อนในนั่นนี่แก
โอ้ยได้ปูมาด้วย ได้ไหม
มันลงสาเลยเหรอ
ได้เอาไหลล่นเหรอเห็นไหมล่ะเอากระถังใหญ่มาก็ไม่เอามา
เดี๋ยวกูไปนั่งร่อนดิ
อุ้ยได้ปลาตัวใหญ่พอมา
อืมคนบาหุยปันนี้เองมาให้แกอุ้ยยังยังดีอ่ะใส่
อุ้ย
อ๋อปลานิ่นใส่กระถางยาวไปเลย
เอาใส่
เดี๋ยวปลานิ่นกระโดด
โอ้มันก็กระโดดออกไปดิเอาไม่ได้เอามาใส่ในถังเนี่ย มาใส่ในเนี่ย เนี่ยเนี่ย
ไหน
ต้องเอาถังน้อยอ่ะ
เอาเอามา
เอาในเนี่ยมันจะได้ช่วยได้
เดี๋ยวมันกระโดด
ฝุ่นเอาเอาเอาไปก่อน
โอ้ตัวใหญ่
ได้ปลานิ่นตัวใหญ่พร้อมปลานิ่นมาจากไหนวะ
ว่านั่นรอป่วย
ปล่อยได้ไปก็บ้านแบบเหมือนกับบ้านอะ
โอ้ยเย็นขาจวดเลย
อะปลาอะไรอะ
ปลานิ่นกระโดดยิกใช่ไหม
เทเลยเอาเทเลยนี่เทเลย
ปลานิ่นหน่อย
มันกระโดดออกไหมล่ะ
ไม่ไม่
ปลาขีดเท่าไหร่อ่ะ
ตัวไหนกระโดดออกก็ถือว่ามีบุญไง
ขย้ำขีดปีกออกอะ
ตัวไหนออกไปท่านนั่นแหละ
เมื่อเช้านี้ถ้าได้เยอะๆมันเลาะตรงตรงนี้ไหม
โอ้ยมันชอบโคตรเยอะอะ
อืมมันได้อันนุ่นพี่นัทมันได้อันที่เขากำลังไปทำอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวก็ได้อีกพี่นัทเขาดูพอทำเซตอ่ะเนาะพี่โรเนาะ
ตรง แป๊บ
อ๋อ อันนี้คือมันพังมันบอ
โอ้ดูท่า
แป๊บเดียวมันก็เข้า
มันพังแล้วอันนั้นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่มีแต่ลูกหอยเต็มเลยเนาะ
โอ้ยเป็นจะหมกแสบแต่ปลาซิวหน่อยไหม
อืมพี่นัทพี่นัทกินด้วยเนี่ยขมอ่ะ
กินแล้วเนาะ
ผมก็ไหนมันจะแบบ
โอ้โหอย่าเดือหาอย่าอย่าเด็ดขาด
มกแล้วก็ปิ้ง
นรอใต้ขี้เกียจออกก่อน
ดูโทรศัพท์เอาหน้าของใคร
กูนี่แหละ อย่าดู ไอ้น้ำเขาเหรอดูเถอะ
เย็น
เย็น เฮ้ยปลาอะไรน่ะ
อะไรวะ
นะกระโดดอยู่ข้างใน
ไหนดูดิได้เยอะไหม
โอ๊ยแม่งกระโดดใส่หัวคนเลยพี่รอออกมันเรา
โอ้เดี๋ยวปลานี้พอมันเอาใส่ใส่มันออก
ออกมันเลย ช่างที่เราเอาขายนะพี่หลอนเองขายได้ตั้งเยอะเลย
ข้างนี้คงขายไม่ได้หรอกแม่งคนรักษามึงต้องไปนั่งเก็บว่ากู
ได้ แล้วค่อยเก็บเก็บก็บ้านไม่ตายหรอกเนาะพี่หลอน
รอเก็บกันไหน
เก็บบ้านกันแล้ว
อืม แต่ถ้าเกิดยังไม่กลับล่ะ
อยู่เพื่อนก่อนได้ไหม
อืม ไม่ตายนะพี่หลอนแล้วน้ำใส่ไว้ก่อนแช่ไว้ทุกวันมันบรรยากาศดีปลาไม่ตายง่าย
โอ้เรารอปล่อยปลา
ปลาซิวกำลังตัวพ่อหมกเลยเด้นี่
อืม
ตอนแรกมีตัวน้อยๆนี่มันเริ่มใหญ่เนาะ
มันเริ่มใหญ่
ตัวใหญ่มันขมขี่ อัน อันนี้ปลาอหยังนี่ปลาขาวเตี๋ย
เออปลาขาว
เอ้ยมาจากไหนอะตอนแรกไม่มี
ปลาขาวน้อย
แล้วมีปลากระจกเลยใช่ไหมบ้านนั้นเขาเรียกปลาอะไร
เฮ้ยมีปลากระจกด้วยพี่หลอ
ใช่ไหม
หืม
บ้านนั้นเขาเรียกปลาอะไรเนี่ยใสๆอ่ะ
อืม
เขาเรียกปลาอะไรนะเดี๋ยวนะ
จำไม่ได้วะ
เคยเห็นเขาเรียกที่เขาไม่ได้เรียกปลากระจกอะพี่รอปลาอะไรนะ
หลายสิบปีแล้วจำไม่ได้ เคยไปสอนอยู่
อืมปลาอะไรมันดิ้นอยู่ตรงนี้
อันนี้เอิ้นปลาอีเดือดปลาจีเดือด
ได้ไหมเห็นไหม
เขาไม่ได้แมงดาเนี่ยปะ
ได้แล้วนะพี่นัท
แมงดา
โอ้แมงดาบายนะเห็นแล้วแต่ไปเอาไม่ทันจับไม่ทัน
ปลามันจับหัวปลาซิ่ว
เฮ้ยพี่หลอมันมีมามีมาอีกด้วยเก
เรื่อยๆไม่รีบครับ
พี่หลอเอาสลัดดินออกที่น่ะ
บ้านนี้ฝามันอยู่นี่
นี่นะปลาชั่วเฮ้ย
งู
เฮ้ย
งูปลาก็ได้ไม่เห็นเป็นปลาได้ยังไงวะ
เอองูมัน
งู พี่รอไม่กลัวเองก็กลัว
ย่านงูเด้อ
พี่รอไม่กลัวหรอกพี่รอเจ้ามาเลย
จับมันโยนไปไกลเด้อพันขานี่กูตายเลยเนี่ยช็อกตายเลย
ชอบตาย
อ่ะเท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 แบบมีศิลปะเทแบบมีศิลปะเต้นลงน้ำใช่
ศิลปะ
โอ้ได้หลายอยู่ด้วยนี่ เครื่องคู่แล้ววะ
พี่นัทรอบแรกได้เยอะกว่านี้อีก
เนี่ยครึ่งชั่วโมงก็ได้ครึ่งชั่วโมง
ว่าเนี่ยขายไปประมาณจักโลแล้วพี่หรอปลา
เหรอ
สี่ห้า
ขายประมาณสี่ห้าโลหรอปลาซิวอะ
นรอเองคงไม่เอางูออกเองหรอก
โอ้ย
เอาออกมาเถอะพี่หรอมันกินปลา
เจ็บใหญ่ไป
ถ้าบ้านแม่อยู่ใกล้ๆนี่
ฮะ
เจ็บใหญ่
เมาให้แม่แล้วโอ้สุดๆ
อะไรนะ
เจ็บให
เขียดใหญ่เ
ฮะ
เครียด
ขียด
เขียด
เลย
โอ้มีเขียดด้วย
มันกบติ
หลงมาแล้วคือนี่พี่นายไม่ต้องการแต่เดี๋ยวพามจับเขียดพรุ่งนี้ไม่ต้องทำงาน
เครียด
อีไป
บ้า
อ๋อออกแล้ว
เกลียดกระโดด
โอ้มันใช่แนวเอาไว้ได้นี่ไม่ใช่ถุง
ไหนงูอะ
คุณน่ะไปนู่นเลยเห็นไหมเขียดน่ะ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 
ไหนงู
ไม่ใช่ว่าให้ลุงตามไปจับอะมันไม่รอดหรอก
อืม
สดๆมาจากอยากมาซื้อมาซื้อที่บ่อนะครับ บ่อช่างหล่อปืนนะครับ
บ่อทำบ่อประมาณร้อยไร่นะครับขณะนี้น้ำไหลท่วมทะลักเข้า
หมดไป
ปล่อยปล่อยปลาฟรีสารไหมครับนี่
มันไต่ขึ้นคอกูเลยติงู หายไปใส่ละ
ไม่
มายัง
ไม่รอแมวออกวะ
พี่เราสลัดดินออกบ้างนี่
เดี๋ยวจะสลัดตักตาไม่รู้
ฝนหยุดแล้วอ่ะ
หยุดแล้วหยุดแล้วเอ้ยวางไว้วางไว้
ฝนหยุดแล้ว
กูบอกอยุทธ
ขับไปเก็บไปขับไปเก็บไปตรงนี้
กูกูรอดูปานกู
อะไร
มามาเดี๋ยวจับเอาดีกว่า
ได้ปะ
อ่ะ
มา
เฮ้ย งู
เฮ้ยเฮ้ยปลาจะออกปลาจะออก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาขังไว้เออนั่นแหละขังไว้ขังไว้
หมดไป
หมดละ
ไปไหนแล้วปลาน่ะเอ้ยไม่ใช่งูน่ะ
โอ้ไป
ไม่ใช่
นี่ปล่อยให้มันไหลไปตามน้ำ
งูมา
พี่โหลงูกับปลาแนวเดียวกันไม่ชอบไว้สบายทวนน้ำ
มาเห็นหัวดุกดุยดุกดุยดุกดุย
พักดิน
ออกมาละออกมาละ
ยัง
ไปแล้ว ไป ไปใส่ไปนี่
ไม่ต้องก็ค่อยเลือกทีเดียวเลย
ตายหมดกว่าจะได้ร่อน
ไป ไปจังไหนอืม
อ่ะพอแล้วตายไปนานแล้วแล้วน้ำมันต้องไหล
โอ้น้ำใสเนาะ
อืม
ใส
อ๋อมาเลือกขี้เงียออกในนี้ ตายเลยเถอะว่าปลาซิวแหม
เอาขึ้นมามันก็ตายแล้ว
เธอจะให้แบบนี้ต้องเอาน้ำแข็งมาแตะเลย
ปานนี้มันลงอีกแล้วมั้งหม้องนี้
ลงมันลงเลยพี่นัท
ของ
มันฝนมันจะตกที่มันไม่ลงอ่ะ
มันต้องลมมันต้องลม
เอาเหรอ
มันต้องเป็นลมๆอ่ะมันถึงจะลง
ต้องถ้าลมชิวๆ
อันนี้พายุมันออกไปยังเนี่ย
ยัง
ไปแล้ว
มันไปแล้วใช่ไหม
สามวันมันอยู่สามวันเอง
แต่ว่ามันอันนี้มันเป็นหย่อมความกดอากาศตัดต่ำเหรอ
อืม
อ๋อพุ่นน่ะหย่อมความกดอากาศต่ำ
ไหนบอกมันตก
ถ้าลมฉิวอย่างเมื่อเช้าเนี่ยน้องปลายเนาะอืม
อืมมาเช่าโอ้โหพี่นัดมานะต้องเห็นนะพี่หรอ
ปลาช่อน
ปลาช่อนลงที่แบบ
ลงที่ละครึ่งถังครึ่งถังอะ
ครึ่งถัง
เหรอ
เฮ้ยปลาจะกระโดดเด้อ
แป๊บเดียวสะอาด มาเดี๋ยวเอาพงออกจากนี้
ปลาช่อนเต้นออก
โอเคปลาช่อนนะไม่ได้เอาออก
ปลาค่อน้อย
อืมเข้ามา
อืมจะจับได้พอดิ
แค่ พอเลยอ่ะไปเก็บต่อกับบ้านไงเดี๋ยวทำไงนี่นี่มันไม่เอาไปใส่กระถางกับพื้นล่ะ
เออ
อืมไปโอ้โห
งึดหลาย
สะอาดเห็นไหมในถัง
ถ้าเองจะตักอีกเองจะเอาก็ทางไหนล่ะ
เอาคือบ่เอาปลาใหญ่มาใส่นี่
ฮะ
เอา
เดี๋ยวไปเลือกใหม่กันนี่
นั่นเหรอ
น่างามเลย ดูดูไหม
ถ้าสมมติเองจะตักปลาแล้วเองจะเอากระถางไหนอีกล่ะ
รับมา
บอกว่าแล้วจะถือกระถางมา
ไหนมาเบิ่งแหน่
อะไรพี่นะ
เอาไหนมาเบิ่งแหน่ ปาด
บ้านน้องขายโลสี่สิบเดือปะทูอะ
เจ้
อีกห้าสิบเลย
เขาเขาเก็บแบบไหน
แล้ว แล้วเห็นเพื่อนนางน่ะเอาลงกลุ่ม
ของเราเก็บดีอยู่นะ
ขนาดตะลวยยังมาซื้อนี่ตะลวยอยู่บ้านโนน
เออเขาอยู่นั่น
เออ ไม่ที่
อ่ะ
บ้านพี่จืดน่ะนะเรารู้จักไหม
โลสี่สิบเองเหรอถูกแท้
บ้านเด็ก
โลนึงมันได้หลายอยู่เดะ
เอาหลายนะ
อูร้อยปลา
อันนี้มันได้จักโลนี่
ใครทำลาย
ประมาณสองโล
สองโล
ปลา
สองโลเองเหรอ
อันนั้นใครทำลายปลาเอง
สองโลเนี่ยประมาณสองโลแต่พี่นัทคิดดูที่ออกไปได้ไปที่ละสี่โลอ่ะพี่นัทคิดดูว่าจะเยอะ
ไม่น้อยแท้
ของหา
ขนาดไหน
ของหายากต้องขายแพง
สี่โลเนาะพี่น้องเนาะมาเช่า
ช่างขายหมดไหม
เขาหมกขายอันยี่สิบบาทแหม
หมูดมาเช่าอ่ะขายได้ประมาณสี่สี่โล
ซ้ำนี่แหมหมกขายยี่สิบบาทแหม
เออ หน่อยเดียว
ไม่ใช่นั่นน่ะโรงพยาบาลหมกขายแหม
ๆเองเอาไปขายแข่งน่ะ
นี่ซ้ำนี่แหมหมกขายยี่สิบบาทแหม
นั่นแหละเขาขายแพงแต่แบบเราขายกับบ้านไง
แบนๆเนาะแบนๆไม่เท่านี้นะ
เขาซื้อเองถูกแล้วเขาก็ไปขายเขาหนุนแพงเอากำไร
ประมาณนี้แหละเพราะว่าเขาใส่ผักใส่อะไรอีกใช่ไหมล่ะ
อุ้ยกุ้ง
โอ้ ถ้าหมดเนี้ยได้อย่างเยอะเลยนะเนี่ย
น่าดูกุ้งเนี่ยขายได้กี่บาทนะวะหลายบาท
หมกไปขาย ขายได้อย่างเยอะเลย ขายได้หลายร้อยเลยแหละ
เฮ้ยมีกุ้งด้วยดูฮะ
พี่รอเดี๋ยวไปทอดแล้วหนูส่งให้พี่รอก็ไปขายกับมึง
มีปลาดูหนอนอ่ะ
กระรับน้องใส่คน
ไม่ส่วนมากคือเขาเขาไม่ค่อยสะดวกทำกินเองอะ ถ้าสมมติว่าทำไปแล้วเขาซื้ออยู่
อืม
เพราะเขาก็รู้ว่าเขาขี้เกียจทำเขาตื่นเช้าเขาก็ไม่มีเวลาทำ
ใช่ใช่
อยากได้ปลาช่อนเหรอ
ในปลานิลหลายตัวอยู่ด้วยนี่
ไหน
พี่ลอกขึ้นนี่มากันไหมเอาไฟมาส่องกันฝาขึ้นเดี๋ยวบอก
นายกขึ้นดิ มันมีตัวเดียวเหรอ
เป็นไงวะ สองตัว
ปลาซิวบ่มีติ
ไม่มี
โอ้เดี๋ยวปลานิลสองตัว อะ จับออกมา อืมแสดงว่าที่มา อ่า ที่มาเบิ่งยามมื้อเช้า มื้อเช้าเนี่ย คือมันเป็นรอบแรกของวันใช่ไหม
อืม
มันก็เลยลงเยอะเนาะ
เมื่อเช้าลมมันชิวๆไงลมมันหนาวอ่ะลมมันแบบอากาศมันแบบเป็นสามลงนี่มันอากาศมันเป็นอากาศฝนก็เลยเงียบ
นู่นมันกำลังมาอีกแล้วฝนมันก็ตกอีก
ได้ไหม?